โอ้พิกัดใหญ่เลยครับหกสิบแปดกิโลกรัมครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดน้องโอนี่เตี้ยกว่าห้าเซนติเมตรอายุ กล้ามก็เบอร์เริ่มแล้วครับ
โครงสร้างใหญ่เลยครับน้องโอครับ วันนี้ดูว่าเทียโก้ดอสซันโตสจะทานไหวไหมโอ้โหแต่ตัวใหญ่จริงๆครับวันนั้นดอสซันโตส
โอ้อาศัยใหญ่ กว่าเข้าเดินบทเลยครับเตียโก้ ตอนนี้น้องโอนี่เป็นมวยอาวุธหนักอยู่แล้วนะครับ
อืมเตะซ้ายไปครับจิ้มขวามาครับดอสซันโตสเตะขวา
โอ้หมัดหนึ่งสองสามตามด้วยเข่าครับน้องโอ
โอ้โหทีต่อทีนี่ดูเหมือนว่าอาวุธน้องโอนี่จะแรงกว่านะครับ แข้งขวามาอีกแล้ว โอ้โห้
โอ ย
คอหนึ่งสองแล้วก็ตามด้วยแข้งซ้าย
เสียบเข่าครับ โอ้เดียโก้นี่อย่าแหยงนะ <laughs> น้องโอนี่แกออกแต่ละทีหนักๆเอาหมัด มีสะดุ้งครับ
โอ้มาแล้วมาต่อเนื่องเลยนะครับน้องโอ ก่อนไหนครับเทียโก้ซันโตสตีตี แหมไม่มีกลัวแล้วครับน้องโอครับหนึ่งสองเคาะไปก่อนแล้วก็ตามด้วยแข้งขวาโอ้โห เตะแต่ละทีนี่สถานไปหมดเลยครับ
จะเสียบเข่าครับ โอเดียโก้ครับเอายังไงดีครับ
โอ้โห
แข้งซ้ายครับโอ
โอ้ ยโอ้ยโอ้ย้
ย
แหมเหมือนบอกแกบอกไปโดนกระจับนะครับ
แม่ต้องต้องดูภาพช้าว่าโดนอะไรกันแน่ครับ โอ้ต้องมีสะดุ้งเลยครับ
โอ้โหมองพี่เลี้ยงเลยครับเทียโก้ดอสซันโตสครับเข่าซ้าย
โอ้ย โอ้เล็งแล้วครับเล็งเล็ง โอ้แยกเขี้ยวครับเดียโก้
โอ้ตอนนี้น่าจะแหยงอาวุธของน้องโอเลยแหละครับ เทียโก้ดอสซันโตส เตะขวา เอาโดนบัดขวา
โอ้หมัดขวา หนึ่งสองสามลำตัวครับ
โอ้โหดูเหมือนว่าจังหวะจังหวะนี้ผิดไปหมดเลยครับเทียโก้
โอ้น่ะที่น้องโอนี่โอ้โหฉายเป็นชุดๆเลยครับเลือกเลยครับหนึ่งสองแข้งขวา
โอ้โหดูเหมือนว่าเทียโก้ต้นยกกับปลายยกนี่เหมือนจะคนละคนเลยครับ
โอ้ย โอ้แข้งขาดูปอแปรปอแปรไปครับเตียโก้ดอสันโตสครับเอาทีบน้องโอ ต้องกอดไว้ก่อนครับเตียโก้
ขยับหลอกครับต่อยลำตัวโอ้โหเน้นลำตัวเป็นหลักนะครับน้องโอทั้งเข่าทั้งหมัดครับ
ดอสซันโตจะพลิกเกมอย่างไรครับ
โอ้เดินเข้าใส่เลยครับโดสซันโตสครับไม่มีทางเลือกครับ
อ่ะบวกหมัดครับ วงไหนเด้งตีอ่ะคนละทีครับ
แหมมองพี่เลี้ยงเล็กน้อยครับเทียโก้ พี่เลี้ยงก็บอกให้เดินเลยครับ ไปชกทรงตั้งรับแบบนี้มีแต่โดนกับโดน แต่น้องโอไม่ตกใจอยู่แล้วครับแบบนี้ชอบเลยครับเข้ามาครับเตะซ้าย ล็อกคอมาตี
โอ้จะชวนทะเลาะวงในเหรอครับเตียโก้ครับโอ้พยายามจะกดคอครับ โอ้ยโดนขวา แหม สะดุ้งไปนิดเดียวแล้วก็กลับมาอีกครับ
โอ้แข้งของน้องโอนี่หนักจริงๆครับดูครับอาวุธที่ออกไปแต่ละอย่างไม่ใช่เฉพาะแข้งครับหมัดเข่าเนี่ยโอ้โห ดูแล้วครับหนักจริงครับ
แรงทุก แรงทุกดอกครับ งัดศอกอีกรัดมาเดียโก้ยังไงครับ โอ้โหต่อยหนึ่งสองสามลำตัวแล้วก็ตามด้วยเข่าครับ อ่ะจะดิ้นจะดิ้นครับ
เนี่ยทีมงานเขาบอกให้เดินเข้าไปครับทีมงานของเทียโก้เข้ามาเจอแข้งขวาครับโอ้ยแลกหมัดกันน้องโอก็โดนครับ
โอ้ยโดนขวาของน้องโอครับ หนึ่งสองสามตามด้วยเข่าเนี่ยครับ
อ้าว
โอ้ยัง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  <laughs> งัดศอกแล้วตามด้วยเข่าอีกครับโอ้โหโอ
อ้าวเข่าครับกอย่อเลยครับ
้ย โอ้โหฟันยางคายเลยครับเตียโก้ครับ
โอ้โหช่วงจังหวะน่าจะไม่ได้เกรงเลยครับเทียโก้โดซันโตส
โอ้เดี๋ยวต้องดูภาพช้าครับ โอ้น้องโอครับโอ้โห แหมหน้าละอ่อนจริงครับตอนนั้นครับแหมบอกเข่าครับเข่า
เดี๋ยวต้องมาดูนะครับว่ามันเต็มใบขนาดไหนครับ โอ้ยังลุกไม่ขึ้นเลยครับเทียโก้โดซันโตสครับ
นี่ครับแข้งซ้ายสองแข้งก่อนนะครับนี่ช่วงต้นยกนะครับ ซ้ายตัดลำตัวหนึ่งสองสามแล้วตามด้วยเข่าครับเนี่ยครับแกมาทีมาเป็นชุดครับ
แต่แรกๆก็ยังทนได้เลยครับ นี่เจอแข้งซ้าย ฮุกขวาครับแม่โดนหมัดนี่ไม่มี ลงเลยครับ อืมเข่าขวาโอ้โห
โอ้ เต็มเต็มครับ
ชัดเจนแน่นอนครับ โดนไปบริเวณสีข้างชายโครงเลยครับ
โอ้นะครับเห็นได้ชัดเลยครับยุบตามเข่าเลยครับ โอ้จุกครับ ขวานี่ยังไม่ค่อยโดนเท่าไหร่แต่ซ้ายเนี่ยครับโอ้โหเต็มๆเลยครับ
โอ้โหรอยสักนี่สั่นเลยครับ
โอ้ร้องอาร์คเลยครับเดียโก้ดอสซานโตสครับ
ผู้ชนะของเรา K O in round number two the red corner
แล้วก็เป็นน้องโอสอยิ่งเจริญการช่างครับนั่นคือเส้นทางก่อนจะเป็นดาวดังในปัจจุบันครับ
น้องโอ the win.